แม่
ค่ะ
แม่ว่าตามน้องนะ
ค่ะ
อะหัง
อาหัง
สุขิโตโหมิ
เตโอตุ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้าดูดีมีสุข
มีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัปยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
อ่า เก้า เลย สาธุสาธุลงตนาไป
แล้วก็แม่ว่าตามนี้นะ ข้าพเจ้า
ว่า ข้าพเจ้า
นางประกอบพุทธศรี
นางประกอบพุทธศรี
ขออุทิศบุญกุศล
ขออุทิศบุญกุศล
จากการเจริญภาวนานี้
ปาปาปาตนานี้
ให้แก
ให้ยุ่ติ
เจ้ากรรมนายเวร
อะไร กรรมนายเวร
ทั้งหลายของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่าน
ว่า เคยล่วงเลือนท่าน
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
ปัจจุบันชาติ
ท่านจะอยู่ภพใด
ท่านจะอยู่ภพใด
หรือภูมิใด
หรือภูมิใจ
ก็ตาม
ก็ตาม
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้รับผลบุญ
ได้รับผลบุญ
และโปรดอโหสิกรรม
ที่กรรมทุกข้อเธอ สาธุ
สาธุ
โมทนาไปสาธุโมทนาไปขอส่วนบุญส่วนกุศลให้ไหลมาเทมามา
อิทังเม
อา
มาตาปิตุนังโหนตุ
อาตาปิตุนังโหนตุ
สุขีตาโหนตุมาตาปิตโร
ตโน
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้ให้
ให้แก่มารดาของข้าพเจ้า
ให้แก่มารดาของข้าพเจ้าด้วยสาธุสาธุสาธุ
นางเขียนให้แก่นางเขียนและบิดาของข้าพเจ้านายแคล้ว
เขาได้ขา
ถ้าแม่นึก
ได้รับ
แล้วก็ก็มี ให้แผ่เมตตาให้ญาติทั้งหลายให้ครูบาอาจารย์ ให้เทวดาที่รักษาเราผีบ้านผีเรือน แล้ว
อายุดีไม่สุข
แล้วก็ให้ให้เปรตทั้งหลายทั้งปวง ให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย สาธุ แม่กินข้าวแล้วยัง
ยังค่ะ ยังแค่กินเลยค่ะ